สวัสดีครับ ข้อความที่ส่งถึงคุณในวันนี้นะครับ ที่คุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้ครับ ก็มาดูกันครับว่ามีข้อความจักรวาลนะครับ มีอะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้บ้างนะครับ สำหรับไพ่ที่เลือกขึ้นมาได้นะครับหรือผมสับขึ้นมาได้เนี่ย คือ message ครับ I learned a lot of money pursuing my true passion ครับ เป็นเหมือนเปลวเพลิงนะครับ เป็นเหมือนกองไฟที่กำลังก่อตัวขึ้นมา message ตรงนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะได้รับเงินอย่างมหาศาลเท่าที่คุณปรารถนานะครับ คำถามที่ผมรู้สึกว่าไพ่กำลังจะบอกคุณคือ คุณอยู่ในงานที่คุณรักแล้วหรือยังนะครับ message ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไปเกี่ยวกับในเรื่องราวของ กฎนะครับของจักรวาลคือการทำน้อยได้มาก หรือไพ่ตรงนี้อยากกำลังจะบอกกับคุณว่าตัวคุณนะครับสามารถ เป็นแหล่งทำเงินได้อย่างมากมาย คุณบางคนอาจจะอยู่ในงานที่ไม่ชอบอยู่ อาจจะอยู่ในงานที่ไม่ได้รักอยู่ ดังนั้นคุณลองถามตัวเองครับว่า นี่คืองานที่คุณจะอยู่ไปตลอดหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับว่าด้วยอะไรต่างๆ เราจะถูก เงินนะครับ ตีกรอบหรือจำกัดตัวเรานะครับ คืออันนี้ผมยกตัวอย่างผมนะครับ ผมเคยเป็น ลูกจ้างใช่ไหมครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า โอ้กว่าจะลาได้เนี่ยต้องโอ้มีวันลาแค่กี่ครั้งต่อปีเองแล้วกว่าจะลานี่คือยากมากนะครับทำไมเรา สูญเสียอิสรภาพในการท่องเที่ยวในการใช้ชีวิตไป สิ่งที่ผมจะบอกว่าคุณไม่ได้ผิดครับที่คุณอยู่ในงานที่ไม่ชอบ หรือในงานที่แบบหรือติดในเรื่องเงินหรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบจริงๆอ่ะคุณจะสร้างเงินได้อย่างมากมาย มากมายมหาศาลคือคุณจะมีความสุขที่จะได้สร้างผลงานสร้างโปรเจกต์คุณจะรู้สึกว่าวิทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลยครับเมื่อคุณอยู่ในงานที่ใช่แต่เมื่อคุณอยู่ในงานที่ทุกข์ทรมานหรือคุณทำเพราะเงินคุณจะเกิดความทุกข์ เมื่อไหร่จะวันหยุดเมื่อไหร่จะเลิกงานนะครับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายผมผ่านมาหมดแล้ว <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเราอยู่ในได้ทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามีคุณค่ากับเราแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่อยู่กับมันจริงๆอ่ะถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะหนักหรือมันจะอะไรก็ตามแต่เราจะมีแรงกำลังใจอะครับที่ทำมันดังนั้นจักรวาลอยากจะให้คุณรู้ครับว่าการลงทุนในตัวเองคือสิ่งสำคัญมากๆคุณควรลงทุนในตัวคุณครับเพราะว่าคุณจะสร้างกำไรหรือสร้าง ผลลัพธ์ครับหรือได้รับเงินนะครับคุณได้รับเงินแน่นอนครับถ้าคุณอยู่ ในเส้นทางงานนั้นที่คุณมีความสุขเหมือนศิลปินนะครับคุณลองดูศิลปินนะครับ คือเขาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นงานออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมบางคนเหมือน JK Rowling แล้วกันนะครับเห็นภาพแบบชัดเจนกว่าที่เขาจะโด่งดังอะครับ เขาแบบนั่งเขียนแบบ นิยายหรือเขียนเนี่ยหนังสือนะครับที่ร้านกาแฟเดิมๆกินกาแฟถ้วยเดิมๆใช้เวลาหลายปีมากๆผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับแต่เขาใช้เวลาหลายปีมากๆกว่าที่เขาจะโด่งดังดังนั้นนะครับศิลปินเขามีความหลงใหลในงานเขารู้สึกว่า เขามีความเชื่อแบบสุดใจครับว่าสิ่งที่เขาทำในงานที่เขาทำเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาแน่นอนนะครับและจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณเหมือนกันครับว่าจังหวะชีวิตจังหวะเวลาของทุกคนมีเหมือนกันดังนั้นจังหวะชีวิตของคุณที่ดีขึ้นก็มีเหมือนกันการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับอย่าหยุดการเรียนรู้ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแล้วคุณอาจจะมีข้อจำกัดว่าอายุเยอะฉันเรียนมาน้อยนะครับหรือไม่มีทุนหรืออะไรก็ตาม หนังสือครับในสิ่งที่คุณสนใจนะครับ ที่ผมบอกว่าผมไปเรียนมาเนี่ยนะครับเพื่อนผมก็ส่งมาเรียนฟรีด้วยนะครับผมไปเรียนทำโรตีมาก็สนุกดีนะครับแต่ก็รู้เลยว่าไม่ใช่ <laughs> นั่นคือไปลองให้มันรู้นะครับดังนั้นสิ่งที่แมสเสจจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณครับว่าถ้าคุณอยากได้เงินอย่างมากมายมหาศาลนะครับจงทำงานที่คุณมีความสุขจงสร้างสรรค์ผลงานเหมือนศิลปินคนหนึ่งที่สร้างสรรค์ผลงานนะครับ คิดว่าเป็นชิ้นงานที่แบบล้ำเลิศที่สุดของคุณนะครับแล้วคุณจะได้รับเงินนะครับหรือมีคนจะจ่าย ในสินค้าหรือในบริการของคุณทำมันนะครับถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือทำธุรกิจของตัวเองคุณก็พัฒนาครับ product รสชาติหรืออะไรต่างๆของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับในลักษณะประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นการทำนายดวงนะครับเพราะว่า message ของไพ่เนี่ยคือการ guideline มากกว่านะครับก็ขอบคุณมากๆครับ